ลูกเราขยันขนาดเนี้ยน่าจะส่งไปเรียนต่อเมืองนอกนะ
แต่มันต้องใช้เงินเยอะนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนาคตครอบครัวฝากไว้กับบ้านได้ครับ อนุมัติภายใน 1 วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์
พ่อครับแม่ครับ เราสองคนจะแต่งงานกันครับ
สงสัยเราจะต้องต่อเติมบ้านเพิ่มแล้วล่ะแม่
แต่มันใช้เงินเยอะมากเลยนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนุมัติภายใน 1 วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์
รวบคนร้ายขโมยตู้เซฟเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสวรรคโลกได้ทองไปกว่า 20 บาท สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยสถานการณ์โรคไข้หวัด 2009 ยังไม่น่าเป็นห่วง ติดตามรายละเอียดได้จากทีมข่าว SQTV และศิลาซิตี้นิวครับ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวท้องถิ่นจากสุโขทัยเคเบิลทีวีค่ะ สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ รวบคนร้ายขโมยตู้เซฟเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสวรรคโลกได้ทองไปกว่า 20 บาท
แม่ที่ให้จับไปลงน้ำวันนี้ไม่ยอมไป
สวน ร้อยตำรวจโทสุกิจปากิจรองสารวัตรสืบสวนสผอ.เมืองสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยได้สืบทราบว่ามีคนร้ายแอบเข้าไปลักลอบตู้เซฟยี่ห้อเฮลโก้จากบ้านพักเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสวรรคโลก เหตุเกิดเมื่อช่วงปลายเดือนเมษาที่ผ่านมาได้ทองประพันธ์ไปกว่า 20 บาทขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้สืบทราบว่าคนร้ายคือ นายธนพันธ์แตงรอดอายุ 19 ปีอยู่บ้านเลขที่ 56 หมู่ 2 ตำบลวังพินพาด จึงได้เชิญตัวนายธนพันธ์มาสอบสวนและให้การรับสารภาพว่าตนเป็นคนลงมือขโมยตู้เซฟจริง โดยก่อนเกิดเหตุตนได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปในโรงพยาบาลสวรรคโลกและได้ตระเวนไปยังบ้านพักเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเมื่อสบโอกาสจึงงัดประตูเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินจนกระทั่งตนได้งัดเข้าไปในบ้านพักของเจ้าหน้าที่และพบตู้เซฟวางอยู่ในห้องนอนจึงยกใส่กระสอบปุ๋ยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีออกมาจากโรงพยาบาล จากนั้นจึงนำตู้เซฟที่ขโมยมางัดประตูล็อกที่บริเวณริมแม่น้ำทางเข้าหมู่บ้านและพบว่าภายในมีสร้อยคอทองคำจำนวนหลายเส้นจึงได้โยนตู้เซฟลงทิ้งในแม่น้ำ และนำสร้อยคอทองคำที่ได้มาไปชั่งน้ำหนักดูที่อำเภออื่นๆรวมกันได้น้ำหนักประมาณ 20 บาท จึงได้นำสร้อยคอทองคำไปขายตามร้านต่างๆเหลือเพียงสร้อยข้อมือ1เส้นและแหวน1วงส่วนเงินที่ตนได้นำไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องเสียงนำเงินไปเที่ยวเตะกับเพื่อนๆจนถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
ห้องนี้โอเค เดี๋ยว ไปเอาของ นี่ห้องนี้พี่ที่เราเงินตรงนี้
เท่าที่ผมสอบถามนะมีทอง5 เส้น
มีของแม่
ทอง5 เส้นหนัก3 บาท1 เส้น
เพราะเงินแสนเป็นไปไม่ได้ใช้เดือนเดียวหมดเลย เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้เฟ้อเรารู้
พอเราเช่าที่
มีอะไรอีก
ค่ะ มาชมกันอีกข่าวนะคะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยเตรียมจัดงานโอท็อปสุโขทัยร่วมใจส่งเสริมภูมิปัญญาไทย นางสาวปานีพลังกูลพัฒนาการจังหวัดสุโขทัยกล่าวว่า จังหวัดสุโขทัยได้ดำเนินกิจกรรมยุทธศาสตร์โครงการโอท็อปภายใต้ชื่องานโอท็อปสุโขทัยร่วมใจส่งเสริมภูมิปัญญาไทยเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบโอท็อป อีกทั้งเป็นการเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นทางด้านผลิตภัณฑ์โอท็อปและเปิดโอกาสให้กับผู้ผลิตชุมชนทุกระดับมีช่องทางการตลาดเพิ่มมากขึ้น พัฒนาการจังหวัดสุโขทัยกล่าวอีกว่าสำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การจำหน่ายสินค้าโอท็อปที่ได้รับการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยปี 2553 ระดับ 1-5 ดาวจากทุกภูมิภาคกว่า 150 ร้านค้า การแสดงนิทรรศการผลงานเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการผลิตโอท็อปทั้ง 9 อำเภอนิทรรศการจากหน่วยงานภาคีการพัฒนาและภาครัฐและเอกชนการแสดงดนตรีการแสดงต่างๆอีกมากมาย และพื้นที่ลานภูมิปัญญาตลาดโบราณย้อนยุคเพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 กรกฎาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาบริเวณริมแม่น้ำยมศาลากลางจังหวัดสุโขทัย
ลูกเราขยันขนาดเนี้ยน่าจะส่งไปเรียนต่อเมืองนอกนะ
แต่มันต้องใช้เงินเยอะนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนาคตครอบครัวฝากไว้กับบ้านได้ครับ อนุมัติภายใน 1 วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์
พ่อครับแม่ครับ เราสองคนจะแต่งงานกันครับ
สงสัยเราจะต้องต่อเติมบ้านเพิ่มแล้วล่ะแม่
แต่มันใช้เงินเยอะมากเลยนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนุมัติภายใน 1 วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์
กลับมาชมข่าวกันต่อนะคะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยสถานการณ์โรคไข้หวัด 2009 ยังไม่น่าเป็นห่วง นายแพทย์ชิโนรส ลี้สวัสดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยว่าสำหรับสถานการณ์โรคไข้หวัด 2009 จังหวัดสุโขทัยยังไม่น่าเป็นห่วงโดยถือไข้หวัดดังกล่าวเป็นไข้หวัดประจำปีที่มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ใหม่ เป็นไข้หวัด 2012 ซึ่งจังหวัดสุโขทัยมีวัคซีนรองรับโรคดังกล่าวทุกสถานพยาบาลโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงต่อการติดโรคคือแพทย์พยาบาลผู้ป่วยเรื้อรังหญิงมีครรภ์ผู้ป่วยโรคเอดส์เป็นต้น นายแพทย์สาธารณสุขกล่าวอีกว่าอย่างไรก็ตามประชาชนควรดูแลรักษาสุขภาพของตนเองเน้นการป้องกันดีกว่าแก้ไข ล้างมือให้สะอาดออกกำลังกายสม่ำเสมอจึงจะช่วยป้องกันโรคไข้หวัด 2009 ได้
สุโขทัยนี่เป็นอย่างไรบ้าง
ครับสำหรับสถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ 2009 นะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ยังปกติดีอยู่นะครับในปีที่ผ่านมาก็มีผู้ป่วยแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับเนื่องจากเรามีการให้วัคซีนนะครับตอนนี้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นไข้หวัดประจำปีไปแล้วนะครับมีการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมเล็กน้อยทุกปีนะฮะในปีนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ 2012 นะฮะซึ่งวัคซีนที่เรามีนี่สามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 ได้ แล้วก็สามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่ตัวเดิมด้วยก็คือไข้หวัดใหญ่ H3N2 นะครับตรงนี้วัคซีนที่เราให้นี่สามารถป้องกันได้ กลุ่มที่เราจะให้วัคซีนก็คือกลุ่มเสี่ยงนะครับกลุ่มเสี่ยงที่สำคัญก็คือกลุ่ม ผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับผู้ป่วยนะฮะแพทย์พยาบาลนะที่ทำหน้าที่ด่านหน้าทีมสอบสวนโรค SRT นะครับแล้วก็กลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังนะฮะกลุ่มผู้ป่วยโรคอ้วนกลุ่มหญิงมีครรภ์นะฮะกลุ่มผู้ป่วยที่อาจจะมีภูมิคุ้มกันอ่อนแอเช่นผู้ป่วยโรคเอดส์ผู้ป่วยที่ได้รับ เคมีบำบัดในผู้ป่วยมะเร็งนะฮะพวกนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องมารับ วัคซีนตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้เรามีวัคซีนให้ในทุกสถานพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์โดยทั่วไปก็ยังไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ เราก็ขอให้ระวังนะฮะก็ใช้ นโยบายเดิมนะฮะก็คือในเรื่องของการป้องกันดีกว่าแก้นะครับก็คือในเรื่องของการล้างมือบ่อยๆนะฮะ พยายามหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในที่มีคนแออัดแล้วก็ถ้าเกิดป่วยแล้วต้องลางานนะอย่าไปทำงานเพราะว่าจะอาจไปแพร่สู่คนอื่นได้ ขณะเดียวกันถ้าเกิดป่วยแล้วก็ให้สวมหน้ากากอนามัยนะครับตรงนี้ก็จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดของไข้หวัดใหญ่ 2009 ได้นะครับ
ค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาข่าวท้องถิ่นจากสุโขทัยเคเบิลทีวีแล้วนะคะ กลับมาชมกันใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ